สวัสดีครับ ผมชายพลฟอร์ดพระรามห้าครับ นี่คือรถ XLT ที่แต่งหล่อที่สุดที่เคยมีมานะครับ นี่คือตัว XLT เกียร์ธรรมดาครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ แต่เราได้ทำการ modify นะครับ สังเกตว่าจะแตกต่างจากคลิปก่อนที่เป็นชุดตกแต่งที่ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่ชุดตกแต่งที่นำเข้าโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะนานๆนานๆทีจะมีสักคันหนึ่งออกมาให้ลูกค้าได้ชมกันครับ นะครับ วันนี้ลองมาดูครับตัวตกแต่งตัวนี้นะครับ มันเพิ่มเติมอะไรมากหรือว่าเป็นพิเศษกว่าชุดแต่งรุ่นอื่นๆ ที่เราเคยได้รีวิวให้ชมนะครับ นะครับ เริ่มต้นได้นะครับ เห็นมาแต่ไกลเลยครับ ก็คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัว C นะครับ อ่าเกินกันครับ ตัวนี้คือชุดตกแต่งอ่า Ford Ranger Body Kit ครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่เราได้นำเข้าเข้ามานะครับ ซึ่งจะเป็นออเดอร์เฉพาะนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยก็จะเขาเรียกว่าไฟหน้า e-sport นะครับ จะมีไฟหน้าตัว C นะครับ เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าหากลูกค้าดูตัว F หนึ่งห้าศูนย์ ที่เป็นซีรีส์ของอเมริกาหรือยุโรปครับ นี่เลยครับ คือบล็อกของเขาเลยครับ เราได้นำมาใส่ในตัว XLT สี่ ประตู คันนี้นะครับ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ bi LED อยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ ตัดหมอกนะครับ มีห้า ห้าหลอด ห้า จุดนะครับ ซึ่งไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นไฟ เลี้ยวในตัวนะครับ จุดที่สองนะครับเนี่ยกระจังหน้าขนาดใหญ่ครับ สังเกตนะครับว่ากระจังหน้าตัวนี้รูปแบบจะไม่เหมือนกระจังหน้าของตัว Ranger Raptor ที่เราเคยใส่แต่ละรุ่นออกมานะครับ เพราะว่าจะเป็นกระจังหน้าโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมาด้วยพร้อมรังผึ้งนะครับ รังผึ้งขนาดใหญ่เพื่อให้อากาศเข้าไปในห้องเครื่อง เพื่อระบายความร้อนในห้องเอ่อในห้องเครื่องได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยไฟตัว แอล อี ดี หิ่งห้อย สาม จุดนะครับ สิ่งที่จะดูโดดเด่นขึ้นครับก็คือก็คือตัว ตัวแคร้งกันกระแทกหรือตัวตัว กันชนใต้ท้องเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เพื่อให้ดูรถมันดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ตามมาด้วยตัวฝากระโปรง นะครับ ฝากระโปรงนี้พิเศษครับ ต้องแจ้งลูกค้าเลยครับว่าตัวนี้ตัวนี้คือฝากระโปรงใหม่ทั้งชิ้นนะครับ เราได้ทำการถอดของเดิมนะออกครับ แล้วก็ทำการ modify ใหม่นะครับ เพราะว่า ตัว ตัวฝากระโปรงตัวนี้ครับ เราต้องทำเอาจริงๆเราคือต้องดัดแปลงนิดนึงครับ เพราะว่าด้วยของตัว ซุ้มที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะมีเนื้อที่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเพิ่มด้วยของสกู๊ปสกู๊ปนี้ถามว่า สวยครับ เพราะว่าโดยโดยถ้าเราดูดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ มันจะมีช่องลมอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศจากห้องเครื่องนะเข้าไปออกออกมานะครับ จะมีช่องลมเข้ามานะครับ ทีนี้นิดนึงครับ ชุดตกแต่งด้านหน้านะครับต้องแจ้งลูกค้าเลยนะครับตัวนี้เราทำการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับไม่ได้การเอาไปปะไปปิดหรือทับนะครับตัวนี้เป็นการถอดออกตัวเก่าทั้งหมดครับแล้วก็เป็นการใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ทั้งหมดนะครับโดยการที่เราใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะหรือดัดแปลงตัวรถนะครับเราทำการ ซึ่งตัวนี้ชุดตกแต่งนะครับเราจะมีจุดยึดนะครับเข้ามาใส่กับตัวเดิมนะครับทุกอย่างไม่มีการแกะไม่มีการงัดไม่มีการ modify นะครับ ตามด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ครับก็จะรับไปถึงด้านหลังเลยครับ ครับ ทีนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับก็คือตัวล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขนาดใหญ่ครับซึ่งเดิมแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ขอบสิบเจ็ดที่มาจากโรงงานนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบยี่สิบสองนะครับ offset สี่สิบนะครับ offset สี่สิบก็คือระยะ ตัวหน้าล้อเขาจะยื่นมาจากตัว body ส่วนหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ มาด้านในนิดนึงครับตัวนี้ เราจะมีการยกขึ้นสองนิ้วนะครับถามว่าทำไมต้องยกขึ้นสองนิ้วครับคือล้อตัวนี้ขอบยี่สิบสองครับฉะนั้นขอบยี่สิบสองเนี่ยโอกาสที่ถ้าถ้าเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำการยกขึ้นนะครับสักนิ้วหรือสองนิ้วนะครับโอกาสที่มันจะกินเนื้อพื้นที่ตรงนี้ครับ รัศมีการวงเลี้ยวอ่ะมันจะไม่พอนะครับเราต้องทำการยกขึ้นสองนิ้วนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนปีกนก ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นของออปชั่นนะครับ เปลี่ยนปีกนกให้ใหม่นะครับ ส่วนแก้มข้างนะครับตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าออกแบบเป็นเบ้า นะครับเป็นเบ้าสามมิติเข้าใบนะครับให้ดูมิติขึ้นนะครับ ส่วนกระจกก็ยังเป็นคงเดิมนะครับของ XLT เลยนะครับ ไฮไลท์สำคัญเลยครับที่อยากนำเสนอนะครับก็คือบันไดข้างนะครับสังเกตว่าบันไดข้างเนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันจะไม่มีจะถูกถอดออกไปนะครับแต่ ตัวนี้เป็นบันไดข้างไฟฟ้าครับเพียงแค่เราเปิดออกมาปุ๊บ บันไดข้างครับตัวนี้จะเปิดออกมา ให้อัตโนมัตินะครับเพิ่มให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัวนี้จะมีไฟสังเกตไหมครับจะมีไฟส่องขึ้นมาเป็นไฟส่องบันไดข้างครับเพื่อ เวลาลงจากที่มืดนะทำให้เห็นบันไดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถามว่าปิดเราก็สามารถปิดได้เลยครับ เปิด ดูความไวของบันไดครับ ไวมากนะครับ อ่ามาด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายนี้ต้องบอกครับตัวนี้เราไม่ได้ทำการ จะจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับตัวนี้เราเป็นคล้ายๆเป็นฝาครอบนะครับ เป็นฝาครอบไปทั้งชุดเลยนะครับเราจะไม่ได้ทำการรื้อออกมาจากของเดิมนะครับฝาครอบตัวนี้เราได้ทำการครอบไปทั้งชิ้น นะครับทั้งหมดเลยนะครับ อ่า มาดูด้านด้านหลังครับ แน่นอนครับด้วยไฟท้ายที่เขาเป็นลักษณะของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ BodyKit นะครับฉะนั้นไฟท้ายสังเกตนะครับเราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้นะครับส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าสี smoke นะครับสี smoke ก็คือออกเป็นรมดำนะครับโทนดำนะครับซึ่งจะมีสองแบบครับแบบใสหรือเป็น smoke อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับอยู่ที่ความพอใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเพิ่มความเป็นมิติให้กับฝาท้ายกระบะโดยการครอบฝาท้ายเข้าไปครับ โดยเรามีอักษรนูนคำว่า Ford หรือ เอฟ โอ อาร์ ดี ครับเป็นสีเงาดำเพื่อให้เพิ่มให้มีเพิ่มให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มดูความสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังนะครับสปอยเลอร์หลังขาดไม่ได้ครับ แต่งต้องแต่งเต็มครับสปอยเลอร์หลังนะครับ จะช่วยเวลาเราจับหรือว่าปิดปิดเปิดฝาท้ายเนี่ยได้กระชับแล้วก็ถนัดขึ้นนะครับ นะครับ เดิมๆรถคันนี้นะครับถ้าผมยืนนะครับผมจะอยู่ประมาณผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะครับถ้ารถเดิมๆนะครับผมก็จะอยู่ประมาณสัก ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ตัวนี้ด้วยที่เขาเป็นยางขอบยี่สิบสองนะครับแล้วก็ยกขึ้นสองนิ้วฉะนั้นลองดูมิติของตัวรถครับค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ถามว่าการขับ การขับขี่ทำให้มันดู ยากขึ้นไหมไม่ยากครับสภาพรถก็คือยังคงเดิมครับขับสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามิติภายนอกเนี่ยอาจจะดูใหญ่นะครับด้วยสไตล์ที่เขาเป็นรถ จะบอกว่าชุดตกแต่งเนี่ยเป็นชุดสไตล์ของ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมันจะดูด้วยสไตล์ของเขาอาจจะดูแบบใหญ่แล้วก็บึกบึนอยู่แล้วครับคงเอกลักษณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวเสริมนิดนึงครับตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังสังเกตไหมครับตัวกันชนเดิมเราได้ทำการถอดออกครับ เราได้ทำการใส่ตัวกันชนเหล็ก สังเกตนะครับกันชนเหล็กนี้ค่อนข้างจะสลิมครับ นั่นหมายความว่าโดยชุดตกแต่งเนี่ยครับเราสามารถ ออกแบบชิ้นงานเนี่ย ให้มันดูแมทกับตัวรถได้มากที่สุดครับเพราะว่าถ้าเราใส่กันชนที่มันหนาเกินนะครับมันทำให้ความสมสมดุลของรถเนี่ยมันมันมันหายไปแล้วก็ทำให้รถดูไม่สวยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของไฟ ไฟถอยนะครับเวลาไฟถอยนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี เนี้ยให้นะครับส่อง แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับนี่คือการตกแต่งอีกตัวหนึ่งครับที่ ภูมิใจจะนำเสนอมากกว่าครับเนาะอยากนำเสนอมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนานจะมีสักชิ้นงานหนึ่งเอามานำเสนอให้ลูกค้านะครับ ไฮไลท์สำคัญครับ มีลูกค้าอยากจะสอบถามว่า แล้วราคาล่ะมัน เท่าไหร่นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนครับตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นชุดตกแต่งที่เรานำเข้านะครับแล้วต้องการต้องการทำออเดอร์ต้องสั่งออเดอร์เข้ามานะครับฉะนั้นโดยการตกแต่งนะครับอาจจะต้องใช้เวลาทำการตกแต่ง เวลาก็อยู่ประมาณสัก สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นะครับอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าเบื้องต้นนะครับส่วนราคานะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ราคานะครับทั้งเซ็ตนี่เลยครับ ทั้งชุดแต่ง Wide Body Kit นะครับทั้งไฟหน้านะครับกระจังหน้าพร้อมชุดตัวแม็กและยางนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนนิดๆครับ ไม่ได้แพงครับเพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าครับแล้วก็ต้องทำเป็นการออเดอร์เอาพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นงาน handmade ที่ต้องทำออกมาโดยเฉพาะนะครับฉะนั้นชิ้นงานค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ต้องใช้เวลางานนะครับเวลานานนิดนึงครับเพื่อให้ชิ้นงานออกมาได้สวยงามที่สุดนะครับหากลูกค้าสนใจนะครับชุดแต่งตัวนี้เลยนะครับลองโทรสอบถามเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ครับผมชายพลฟอร์ดพระรามห้าครับสำหรับวันนี้ขอหยุดการนำเสนอนะครับตัว XLT ที่แต่งเป็นตัวชุด Wide Body Body Kit เพียงเท่านี้ครับหากลูกค้าสนใจสอบถามหรือว่าตกแต่งตัวรถรุ่นอื่นหรือว่าสอบถามรถรุ่นอื่นของ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Raptor หรือว่าชุดตกแต่ง ต่างๆนะครับลองโทรสอบถามเข้ามาครับ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ครับผมชายพลฟอร์ดพระรามห้าขอบคุณครับ